บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชน มุ่งมั่นพัฒนาทรัพยากรโครงสร้างพื้นฐานโทรคมนาคมที่ครอบคลุมทั่วประเทศ ทั้งท่อร้อยสายใต้ดินสำหรับสายสื่อสารระยะทางกว่า 4,600 กิโลเมตร เสาโทรคมนาคมภาคพื้นดินถึง 25,000 ต้น โครงข่ายสายเคเบิลใยแก้วนำแสงที่ครอบคลุมทุกตำบล 4 ล้านคอกิโลเมตร อีกทั้งโครงข่ายเคเบิลใต้น้ำเชื่อมทวีปเอเชีย แอฟริกา ยุโรป เพื่อคนไทย เพื่อสังคมไทย และเพื่อประเทศไทย NT ผู้นำในการขับเคลื่อนและยกระดับการสื่อสารและดิจิทัลให้กับประเทศ บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชน
หลายท่านกำลังสงสัยใช่ไหมคะ ว่าเมืองปันสุขคืออะไร วันนี้เราจะมาไขข้อสงสัยกันค่ะ เมืองปันสุขเกิดจากการโคจรมาพบกัน ระหว่าง Feels กับ K4 ค่ะ Feels ผู้ให้บริการ MVNO บนแพลตฟอร์มออนไลน์ 100% ส่วน K4 ผู้ประกอบการที่มีตัวแทนจำหน่ายมากกว่า 40,000 ราย กระจายอยู่ทั่วประเทศ ปัจจุบันกิจการโทรคมนาคมถือเป็น backbone ในการเชื่อมต่อผู้คนเข้าไว้ด้วยกันด้วยระบบ network ผู้คนสามารถมีอาชีพมีรายได้บนโลกออนไลน์ จากการดำเนินงานที่ผ่านมาทำให้เรามีรากฐานที่แข็งแกร่ง วันนี้ K4 จึงพร้อมแล้วที่จะก้าวสู่ความสำเร็จขั้นถัดไป เราจึงสร้างศูนย์กลางเพื่อจำหน่ายสินค้าและบริการที่มีความหลากหลาย จึงกลายเป็นเมืองปันสุข ที่มี network กระจายอยู่ทั่วประเทศ โดยมีระบบการทำงานในรูปแบบออนไลน์ ที่ช่วยอำนวยความสะดวกในหลากหลายด้าน ไม่ต้องมีหน้าร้าน ไม่ต้องสต็อกสินค้า ลดค่าใช้จ่ายในการเดินทาง เพียงใช้โทรศัพท์มือถือเครื่องเดียว ก็สามารถเชื่อมต่อผู้คนได้ทั่วโลก เมืองปันสุขจึงกลายเป็นส่วนเสริมสำคัญในการสร้างรายได้ อีกทั้งยังมีสวัสดิการให้แก่ตัวแทนจำหน่ายอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นประกันภัยกลุ่ม กลุ่มเครดิตยูเนียน สมาคมฌาปนกิจ และเรายังตอบแทนสังคม ผ่านมูลนิธิซิมปันบุญอีกด้วย ดังนั้นเมืองปันสุขจึงสามารถส่งต่อความสุขได้ทุกวัน เรามาแบ่งปันความสุขด้วยกันนะคะ